สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ฟอร์ด ป้ายแดงพร้อมแต่งนะครับผมก็ผมอู๊ดที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับรถกระบะคันที่อยู่ด้านหลังนะครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับผมคันนี้ก่อนอื่นเลยก็คือคันนี้จะเป็นรุ่น Next Gen รุ่น Sport นะครับรุ่น Sport นะคันนี้นะราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมในส่วนของรุ่นนี้จะมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินสีเทาแล้วก็สีส้มนะครับเออสีเหลืองนะครับผมเออสีสีส้มสีส้มจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับผม ที่เปิดฝากระโปรงของรถยนต์ฟอร์ดครับจะอยู่ด้านด้านซ้ายนะครับผมจะไม่อยู่ด้านขวาเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับก็คือตอนนี้จะอยู่ด้านซ้ายอันนี้คือจะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์ของตัวรถฟอร์ดนะครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับคันนี้นะคันนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับผมนะห้องเครื่องก็จะออกแนวค่อนข้างโล่งหน่อยนึงครับ service ง่ายแล้วก็สะดวกสบายในการซ่อมบำรุงด้วยนะครับผมอ่า ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับตัวนี้ครับพัดลมตัวนี้ก็คือเราใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับก็คือแผงด้านหน้าตัวนี้พัดลมใช้ไฟฟ้าอย่างเมื่อก่อนจะใช้เป็นตัวสายพานหมุนแต่ว่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็คือใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าข้อดีก็คืออย่างเวลารถติดนานๆแล้วก็เราวิ่งต่างจังหวัดทางยาวๆเงี้ยเราเราดับเครื่องปุ๊บอะพัดลมมันจะมันจะหมุนอีกสักระยะหนึ่งเป็นการระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องให้นะครับผมแล้วก็มันไม่ไปโหลดในเรื่องของตัวพละเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็คืออันนี้จะเป็นตัวเทอร์โบนะครับอันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับนี่นะลูกเดียวเลยนะ ตัวนี้ก็คือให้พลังที่ค่อนข้างแรงนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในในส่วนของของแต่งกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อนนะครับผม อ่า ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับด้านหน้าอันนี้คือกระจังหน้าของเก่าเราถอดออกใส่กระจังหน้าแต่งจะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับก็คือจะมีอักษรตัวโลโก้ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนูนขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวอักษรตัวนี้ก็คือเราจะใช้เป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าต้องการนะใช้เป็นสีดำล้วนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ดีไซน์ลูกค้าเลือกแบบได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนกระจังหน้าตัวนี้จะมีในเรื่องของตัวไฟสิวสามจุดให้นะครับนี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไฟสิวสามจุดนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับผม แล้วก็ในส่วนด้านหน้า ด้านหน้าจะมีในเรื่องของตัว ครอบไฟหน้าเข้ามาให้นะครับผม อันนี้ก็คือเพิ่มความดุดันแล้วก็สวยงามให้กับตัวรถนะครับสำหรับของแต่งของ Ford นะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้จะเป็นตัว C นะครับเขาเรียกว่า C Cam ไฟหน้าจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับให้แสงสว่างชัดเจนนะครับในเวลาตอนกลางคืนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่นสปอร์ตนะครับรุ่นสปอร์ต อ่าเห็นไหมครับกันชนด้านล่างจะเป็นสีเทานะครับตัดกับสีดำของตัวรถนะครับผมสำหรับรุ่นสปอร์ตนะจะเป็นสองสีนะครับผม ในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับนี่ไฟสปอตไลท์จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็รุ่นสปอร์ตรุ่นสปอร์ตจะมีหูล่าง สองจุดแล้วครับหูตัวนี้นะสองจุดอ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างว่ามีแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ด้านข้างอ่ะ อันเนี้ยเราติดตั้งในเรื่องของตัวคิ้วล้อเข้าไป ของเดิมมาคิ้วล้อมันจะมีขนาดอยู่ที่ สาม นิ้ว แต่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนมาใช้ หก นิ้ว เป็นคิ้วล้อบุตรเงินพวกนี้นะครับ อันนี้นะ อันนี้ติดครอบเข้าไปของเดิมนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ แล้วก็หมุดพวกเนี้ย เขาเรียกว่าหมุดหลอกนะ เพิ่มความสวยงามนะครับผม นี่ ส่วนตัวล้อของเดิมเป็นขอบ สิบแปด นะครับ แต่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนแม็กใหม่ก็คือเป็นแม็กขอบ สิบแปด ให้นะครับ เป็นลายมาเวลนะครับ จะเป็นลักษณะที่เป็นสีดำตัดด้วยขีบแดงนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็รัดด้วยตัวยางเบอร์ สองหกห้า นะครับ หกสิบ สิบแปด นะตัวนี้นะ ยางจะเป็นตัวมอนเตอร์ เอ ที สาม นะครับ ตัวนี้นะ วิ่งได้ทั้งทางขรุขระแล้วก็ทางถนนเรียบนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ ตัวนี้ครับผม หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ถัดมาในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวกระจก รุ่นสปอร์ตนะครับ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้ว แล้วก็ตัวกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะครับผม แล้วก็เราได้มีการติดตั้งในเรื่องของตัวคิ้วกันสาดให้นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้เราติดให้ของแท้ศูนย์เลยนะครับ ไม่ใช่ของข้างนอกนะ รับประกันในเรื่องของความทนทานแล้วก็ความเหนียวด้วยนะครับผมตัวนี้นะ สวยงามไหมครับผม นอกจากนั้นจะมีในเรื่องของตัวข้อมือจับประตูก็คือตัวนี้ นี่เขาเรียกว่ากันรอยประตู ในกรณีที่แบบลูกค้าคุณผู้หญิงเล็บยาวเนี่ยจับไปปุ๊บเนี่ย ตัวด้านในจะเป็นรอยก็คือตัวนี้เราติดตั้งเอาไว้กันรอยได้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์คันนี้จะใช้เป็นตัวลายม้ากระโดดนะครับ ตัวนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นลายตัวยางนะครับผม ในส่วนของตัวสติกเกอร์ตัวนี้เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกอยู่ประมาณ หกสิบ แบบนะครับ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าว่าลูกค้าจะใช้เป็นลายไหนนะครับ สามารถออกแบบดีไซน์ได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างตัวนี้นะครับ บันไดข้างตัวนี้เป็นของเดิมนะครับของรุ่นสปอร์ต แล้วก็มันจะมี ปุ่มสักๆพวกนี้ครับ แล้วก็ร่องระบายน้ำพวกนี้ครับ เป็นปุ่มกันลื่นนะครับตัวนี้นะ ใช้งานได้จริงแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ สำหรับตัวบันไดข้างตัวนี้นะครับ นี่สวยงามไหมครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ Ford ครับ ก็คือ Ford ตัวใหม่อ่ะ ช่วงล่างด้านหลังตัวโชคอัพตัวนี้นะครับ เขาจะแยกออกมา เขาจะย้ายมาอยู่นอกคัสซีนี่นะครับ ตัวนี้นะ ย้ายมาอยู่นอกคัสซี ข้อดีของเขาคือมันจะช่วยในเรื่องของฐานล้อที่มีขนาดกว้างขึ้น แล้วก็รับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม นี่นะครับ สวยงามไหมครับ แล้วก็จะมีบันไดที่ด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็สามารถเหยียบปีนขึ้นขึ้นใช้งานได้จริงนะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราจอดรถติดกำแพงเนี่ย เราสามารถเหยียบตัวนี้ เอาของที่หลังรถได้เลย ไม่ต้องไปเหยียบที่ตัวล้อนะครับตัวนี้นะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ข้างในกระบะกันก่อนดีกว่า นี่ เห็นไหมครับ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับของ Ford ตัวใหม่จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก เนื่องจากว่าเราย้ายโช้คให้มันออกมาอยู่นอกเหนือคัสซีครับ ก็เลยทำให้พื้นที่ด้านด้านหลังเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างกว้างเก็บของได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ ก็คือสปริงตัวนี้ครับ อ่า สปริงตัวนี้ เขาเรียกว่าฝาท้ายช่วยผ่อนแรง นะครับ อย่างปกติเวลาเราเปิดฝาท้ายตัวนี้มันจะต้องใช้แรงเยอะนี่ครับ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตค่อนข้างเบาเลยครับ มือเดียวได้เลยนะครับ ลูกค้าคุณผู้หญิงก็สามารถเปิดประตู เอ่อ เปิดฝากระบะท้ายมือเดียวได้เลย นี่ ในส่วนของฝากระบะท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ตัวเนี้ย เราจะมีในเรื่องของตัวกล้องมองหลังให้ก็คืออยู่ใต้โลตัวโลโก้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังอ่ะเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังจะตกแต่งไปในเรื่องของตัวลายม้า แล้วก็จะเป็นลายยางนะครับ ตัดกับสีของตัวรถเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวกันชนหลังอันนี้จะเป็นกันชนหลังของเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ จะมีในเรื่องของตัวไฟส่องป้ายทะเบียนให้ แล้วก็จะมีปุ่มกันลื่นให้นะครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับ สวยไหมครับผม รุ่นสปอร์ตครับ ไฟท้ายจะเป็นลักษณะรมดำนะครับ รมดำ แล้วก็เราติดตั้งในเรื่องของตัวครอบไฟท้ายเข้ามาให้ สวยงามมากเลยนะครับ มา มา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่า รุ่นสปอร์ตหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ ภายในจะเป็นลักษณะโทนสีดำนะครับ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ ตัวเบาะจะเป็นปรับ manual ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ รุ่นสปอร์ตนี่ครับ เป็นหนังสีดำ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ที่ตัวเบาะก็จะมีสัญลักษณ์ของคำว่าสปอร์ต นี่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะครับ ก็จะเป็นโทนดำ อันนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อกประตูนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกเราสามารถเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้ด้วยการที่เรากดที่ฝาถังมันจะเด้งออกมานะครับผม แต่ถ้าเราปลดล็อกปุ๊บแบบฝาถังจะเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวสวิตช์ปรับกระจกนะครับ แล้วก็มือเปิดนี่ ถ้าเกิดลูกค้าฟอร์ด ท่านไหนยังไม่รู้ก็คือมือเปิดประตูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับตัวมัลติฟังก์ชันนะครับผม ฝั่งด้านนี้จะเป็นในเรื่องของตัวปุ่มปรับ ในเรื่องของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันหน้าจอนี่นะครับ หน้าจอตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับผม แล้วก็ส่วนฝั่งด้านซ้ายของพวงมาลัยจะเป็นปุ่มปรับในเรื่องของตัวเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวหน้าจอเครื่องเสียงก็จะมีขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ สิบจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะรองรับในเรื่องของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android นะครับผม แล้วก็ลูกค้ายังสามารถเชื่อมต่อในเรื่องของตัวระบบ Ford Pass ได้ ถามว่าระบบ Ford Pass มันทำงานยังไงก็คือ มันเชื่อมต่อกับมือถือ แล้วก็ลูกค้าสามารถสตาร์ทรถจากมือถือได้ ปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถจากมือถือได้ ดูในเรื่องของเอ่อ ระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ศูนย์บริการที่อยู่ใกล้กับโชว์รูม ใกล้กับตัวลูกค้าที่สุดนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนใกล้สุด อันนี้ก็คือเราดูได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผม มีในเรื่องของตัวแท่น wireless charger ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าสามารถเอามือถือวางนะครับ ชาร์จได้เลยนะ แต่ว่าต้องเป็นมือถือรุ่นใหม่นะครับ ในกรณีที่มือถือลูกค้าไม่รองรับนะครับ เราก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ก็คือตัวนี้นะครับผม เสียบสายได้เลย แล้วก็เบรกมือ จะเป็นเบรกมือแบบ manual ครับ จะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผม นี่ สวยงามไหมครับสำหรับรุ่นสปอร์ต เป็นยังไงบ้างครับ ถูกใจไหมครับสำหรับการตกแต่งสไตล์นี้ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะแต่งหล่อๆงี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สอง สอง สาม ติดต่อเข้ามาที่อุนะครับ ฟอร์ดป้ายแดงพร้อมแต่งนะครับผม แล้วก็ เอ่ออยากจะแต่งใส่ล้อขอบสิบแปด หรือว่าล้อขอบยี่สิบ อยากจะทำกระจังหน้าเป็นแบบไหนนะครับ เรามีให้เลือกหลายแบบนะครับผม ก็แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของตัวคลิปหน้าเราจะพาไปชมรุ่นไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.